ใจเวลาเกี่ยวข้องคือปกติมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆอยู่เป็นประจำเรียกว่าเป็นประจำจิตหรือเป็นนิสัยของจิตไม่ได้คิดเด้๋ปรุงมันอยู่ไม่ได้คิดปรุงก็เพื่อเกี่ยวกับสิ่งนั้นๆจะล่วงมานานไม่นานก็ต้องวาดภาพปรุงแล้วเป็นภาพนั้นขึ้นมาจิตก็เอาอารมณ์นั้นแหละมาเป็นเพื่อน ความกิงมันก็เป็นพิษเพราะไม่ทราบจะแก้ไขยังไงไม่เข้าใจไม่รู้ดีก็ต้องติดชั่วก็ต้องติดนั่นสุขก็ต้องติดทุกข์ก็ต้องติดเพราะพร้อมที่จะติดภายในจิตใจไม่มีทางออกไม่รู้วิธีที่จะแก้ไข จะมีแต่ทางติดโดยถ่าเดียวเมื่อมีแต่ทางติดความติดก็เป็นเรื่องให้เกิดทุกข์เพราะฉะนั้นสัตว์โลกจึงไม่ว่างจากความทุกข์มีอยู่ทุกแห่งทุกผลบรรดาสัตว์สังขานที่มีวิญญาณครองนอกจากพูดได้หรือไม่ได้แสดงตัวออกมาอย่างมนุษย์เราไม่ได้แต่ความรับทราบความแห่งความกระทบกระเทือนนั้นต้องรับทราบด้วยกัน ถ้าจิตมันติดความติดความวาดความคิดความปรงุงหมายนั้นหมายนี่ล้วนแล้วตั้งแต่จิตหาเรื่องทั้งนั้นเรื่องของจิตจึงมีมากมายกายกองมากยิ่งกว่าเรื่องใดๆทั้งหมดในโลกนี้การจะแก้จิตให้มีเรื่องอันน้อยลงไปโดยลำดับและให้มีคัดเลือกเรื่องที่ควรคิดไม่ควรคิด เรื่องที่ควรส่งเสริมควรแก้ไขดัดแปลงหรือควรลบล้างเราไม่มีทางทราบได้มันเป็นอย่างนี้ันั้นจริงต้องได้เรียนในรู้วิธีถ้าเราดูตามหลักธรรมชาติธรรมชาติที่กล่าว คือเรื่องของจิตและเรื่องของทุกข์ที่ทเกี่ยวข้องกับกจิตมันก็ไม่มีอะไรปิดบงังโลกทั้งโลกทราบกันโดยทั่วถึง,งเพราะสัมผัสกันอยู่ทุกแห่งทุกผลใกล้อยู่ที่ใดก็ตามในน้ําบนบกบนอากาศใกล้ดินเหนือดินจะต้องมีความสัมผัสทุกะระลบรักความกต้องกระเทือนจากทุกอยู่เช่นเดียวกันหมด เป็นแต่เพียงว่าไม่ทราบว,วิธีแก้ไขดัดแปลงหรือระงับดับลงไปได้จึงต้องยอมอยู่กับทุกข์ทั้งๆท,ที่ใครก็ไม่ปรารถนาผู้ที่ไม่มีทางทราบเลยในอุบายต่างๆที่จะหาทางนีรอดออกจากทุกข์นี่จึงเป็นเรื่องที่หนักอยู่มากเรายัง ยังดีพวกเราหลักธรรมะคำสอ,อนของพระพุทธเจ้าทั้งมวลมีแต่อุบายแก้ทุกข์ทั้งนั้นและเป็นหลักที่แหลมคมมากทันกับสาเหตุที่จะให้เกิดทุกข์ทั้งมวลได้เช่นเดียวกันีนเราจรึงเรียกว่าได้เปรียบบรรดาสัตว์ทั้งหลายแม้แต่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่เขา ไม่ได้เข้าใจไม่ได้สนใจกับศาสนาธรรมที่ถูกต้องแม่นยำเหมาะสมตอการแก้ที่เหลือนี่พูดแล้วเลอขาดต้นไปไม่ทราบจุเนื่งมาจากไหนเรื่องนี้พูดมันดับไปป้อมๆแล้วผู้ที่ไม่มีทางทราบเลยนั้นถ้าเทียบกับเราผู้ที่ได้รับการอบรมปรึกษาจึงมี ทางได้เปรียบกันอยู่มากมายนี่แหละมนุษย์เราก็มีความต่างกันอยู่เช่นนี้พอได้เห็นได้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้รับการอบรมดูุบายต่างๆจากหลักธรรมที่ครูบาอาจารย์นำมาสอ,สอนก็ดีที่ในศึกษาโรงเรียนก็ดีเราจึงควรถือเป็นสำคัญ เพราะการเรียนก็เพื่อจะแก้ทุกเพื่อจะรู้สาเหตุเพื่อจะแก้เรื่องทุกการปฏิบัติก็เพื่อจะตอดถอนทุกตามอุบายที่่านสอนไว้สัตว์บางจําพวกหรือมีมากจาพวกไม่มีทางออกไม่รู้ทางออกจากทุกซึ่งเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นมันเป็นอยู่ภายในกายในใจของสัตว์โลกทั้งที่เราเรารู้อย่อยางนี้ มีมากมายก,ายก่อนแต่เพราะอย่างยิ่งทุกข์ที่เกิดขึ้นจากนิเรศนิเรศทใายเกิดความทุกข์ให้กระทบกระเทือนจากด้านจิตใจนี้เป็นสิ่งที่การโลกจะหาทางแก้ไขกันได้ยากมากส่วนมากไม่มีทางจึงต้องยอมรับกันทั้งโลกเราจะไปโลกไหนก็ไปเถอะแล้วจะต้องได้ยินเรื่องความทุกข์ความลำบากของขาดโลกด้วยกัน ไม่มีบกคล้องสัตว์ก็มีมนุษย์ก็มีจะเป็นคนชาติชั้นมันะไหนก็มัมนก็เหมือนเหมือนกันเพราะธรรมชาตินี้มีอยู่ภายในจ,จิตใจด้วยกันทั้งนั้นการ,ปร,ปรเป็นเรื่องประกาศตนในหลักธรรมชาติแห่งสิ่งที่มีอยู่นี่ก็คือความเกิดขึ้นมาเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นมนุษย์เหลียงฉายมีเชื้ออันใดมาให้เกิดนี่ มันเป็นเครื่องประกาศตนอยู่ในนั้นถ้ามันมีเชื้อจะเกิดขึ้นมาเป็นรูปเป็นกายเป็นหญิงเป็นชายเป็นสัตว์เป็นบุคคลนี้ไม่ได้ดังพระพุทธเจ้ารักษาวกที่หมดเชื้อไปแล้วท่านไม่กบไม่เกิดเห็นได้อย่างชัดเจนผู้ที่เกิดก็เกิดเพราะเรื่องของกิเลสเพราะมันอเกิดขึ้นมาแล้วจึงเป็นเรื่องของกิเล็จะเป็นผู้ทักผู้จูงผู้นําผู้ทําลายหรือผู้เบียดเบียน เป็นดยูอย่างนั้นเมื่อเป็นฉะนั้นสันโลกทั่วไปจึงต้องยอมรับกันในเรื่องของทุกเพราะกิเลสมีอยู่ภายในจิตใจต้องผึดขึ้นมาเรื่อยๆื่อยเรื่องความทุกข์ความทรมานทางด้านจิตใจจึงมีอยู่เรื่อยเรื่อยหาทางสิ้นสุดยุติไม่ได้าศาสนธรรมที่ถ่านสอน นี่เป็นความถูกต้องที่สุดที่จะแก้จุดนี้ได้มีาศาสนาธรรมธรรมนี้เท่านั้นเมื่อเราเทียบกับจัดโลก,กทั่วไปเรื่องของรพระพุทธเจ้ากับจัดโลก,กทั่วไปและอุบายของรพระพุทธเจ้ากับอุบายของโลกที่แก้ทุกนี้เราจะเห็นได้ว่าผิดกันคนละโลกเลยจ้ะ้วไม่มีใครที่จะมาคิดค้นขึ้นเดินนำทางตนเองแล้วแก้ทุกข์ ผ่านพ้นไปได้โดยไม่ต้องศึกษากับครูพระวาจารย์ก็มีแกษตรย้มภูคือผู้รู้เองได้แก่พระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้ากับพริจ้าเท่านั้นแล้วอย่างไรก็ตามอย่างผู้ที่ได้ศึกษามันก็นยังดีเพราะศึกษาในแนวทางที่ถูกแล้วปฏิบัติตนพ้นไปได้โดยลําดับนี่ท่านว่ากองทุกกองทุกที่ว่าสัจธรรม ถ้าเรากระเทือนโลกอยู่นั้นนะเราพอจะทราบได้หรือไม่ว่ากระเทือนอย่างนั้นจริงจริงไหมจะไม่กระเทือนยังไงสัตว์ทุกตัวมีทุกกันทางนั้นประกาศอยู่ในกลางวานอยู่ภายในกาภายในจิตของสัตว์โลกโด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดใดแม้แต่อินพรหมก็ไม่เว้นถ้ากิเลสยังมีอยู่นั้นก็ต้องประกาศตนมากน้อยตามส่วนของกิเลสที่มีอยู่เช่นเดียวกันกิเลสมีอยู่ในสถานที่ใดกองทุกจะมีอยู่ในสถานที่นั้น นสัตธรรมคือทุกขสัตย์เรายกทุกขสัตย์ขึ้นเป็นข้อแรกประกาศผลของกิเลสอย่างโดยหนึ่งตรงๆทีงทีประกาศกลางวันอยู่ทั้งกลางวัน,วนกลางคืนไม่รู้หรอไม่เห็นหรือท่านพูดอย่างถูกต้องเลยประกาศอยู่กับสัตว์กับคนทั่วทั่วไปโกนุฮาโซจิมานันโดนิดจังปชัปรชริเตสต,ติ อันทกาโอเลนโอนัธาปฏิปังนันเวสถะน,นีนอย่างที่พูดที่ขลาวันนั้นอูดเอาเนื้อความให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยตรงตามความจริงและจุดที่หมายก็คือก็เมื่อโลกสันนิวาสนี้ร้อนไปด้วยเพลิงของกิเลสเผาผลาญอยู่ตลอดเวลาพวกท่านทั้งหลายเพื่อเพลินกันไปหาอะไรไหนทำไมจึงไม่แสวงหาที่พึ่งเราเนี่ย กนุห้าโซนก็หมายมถึงว่าหัวเราะรื่นเริงมัเนิงนิจังปฏิเสธสติหนึ่งหมายถึงว่าไฟที่เล็ดตันหาเต่ว่ามันเผาผลาญี่ตลอดเวลาทําไมจ,จ,จึงมีใจกิตใจเพลิดเพลินรื่นเริงอยู่โดยไม่รู้สึกตัวปดิปังปฏิปังนักปฏิเสธจริงอันธากาโลเรณโอนะถาคืคอความมืดบอดมันครอบจิตใตลอดเวลาพระจะสะว่างตะวันจะกีด่วดวงก็ตาม ความมืดของจิตตะวันไม่สามารถที่จะส่องเข้าไปถึงนั่นและตัวมืดด้วยอำนาจของกิเลสมันปิดได้อย่างนั้นเมื่อมันครอบงำจนมิดอยู่เช่นนี้ทําไมจริงต้องลื่นเริ่กันอยู่ล่ะไม่แสวงหาที่พึ่งนานนี่แหละเป็นพระโอาวาทของพระพุทธเจ้าเป็นพุทธภาสิต มันน่าสลดสังเวชอยู่ไม่น,อน้อยที่บรรดาสัตว์โลกทั้งหลายได้จมอยู่ในกองทุกข์มาขี่กลับอยู่กันแม้ตนเองก็ไม่นับได้เลยว่ากี่พวกกี่ชาติก็มาเห็นในชาติปัจจุบันนี้เท่านั้นเพราะสายตาเรามันสั้นเพียงมองดูรอบตัวนี้ก็ยังไม่ตลอดทั่วถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วในชาตินี้มันก็จําไม่ได้อืไม่ต้องพูดถึงว่าประชาติมน้นชาตินี้อะไรเลย เรืงชาตินี้เราก็ยังจําไม่ได้ทํามาทํามาแล้วผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วลุงลืมไปแล้วลุงลืมไปแล้วส่วนกองทุกข์มันมีอยู่ภายในใจมันแสดงอยู่ตลอดเวลานล้นเราจะไปสามารถทราบได้ยังไงในภพในชาติของเราที่เป็นมามากน้อยักดีพยานก็คือตัวสําคัญได้แก่ทิเหลส ที่เป็นเชื้อให้เกิดอยู่ตลอดเวลาทุกภพทุกชาติล้วนแนวตั้งแต่เป็นไปเพราะกีเลสดเป็นเชื้อนี้เท่านั้นนี่เป็นเครื่องยืนยันว่าเราต้องเกิดคือเราต้องเคยเกิดมาแล้วเช่นเดียวกับชาติปัจจุบนันนี้เพราะอะไรเป็นสาเหตุให้เกิดเพราะกีเลสดตัวให้เกิดมันมีอยู่ภายในจิตใจนี่จเป็นเครื่องยืนยันพพชาติทั้งตนจะนับได้หรือไม่ได้ก็ตามว่าก,กี่ภพกี่ชาติที่เคยเป็นมา มันบอกอยู่ภายในนี้ถ้าลบล้างตัวนี้ไม่ได้เมื่อไหร่ต้องเป็นนักเกิดนักตายอยู่เช่นนี้ตลอดไปคําว่านักนี่มันไม่ใช่นักเกิดนักตายมันก็เป็นนักแบกขามของทุกข์ซึ่งตามมาด้วยความเกิดนั่นเองแล้วก็บผิดที่เหลือขึ้นมาเรื่อยๆแล้วแดนแห่งความพ้นทุกข์อยู่ที่ไหนเมื่อมีแต่ทิ่เหลืเป็นเจ้าเรือนเป็นผู้บงการอยู่ภายในใจิตใจ มันก็มีแต่เรื่องก,กองทุกข์ที่มันผิดขึ้นมาให้เรานั่นเองนี่แหละแต่ละบุคคลบุคคลมีเต็มตัวนี้ท่านว่าทุกประกาศกลางวานอยู่ทั่วโลกดินแดนในใจโลกธาตถานนี้เต็มไปด้วยทุกเต็มไปด้วยสัจธรรมัากสัจธรรมคือทุกขศาสตร์ก็เป็นสัจธรรมข้อหนึ่งสมุทยรรมัยศาสตร์ก็ได้จากตัวกิเลสที่เป็นตัวบงการเป็นตัวผิดทุกข์ขึ้นมา สัตว์ทั้งหลายได้รับค,ความทุกข์ความทรมานเมันก็ประกาศกลางวันอยู่ภายนจิตใจของสัตว์โลกไยทำเมื่อมากคือข้อปฏิบตัติทางดำเนินไม่มีสัจธรรมทั้งสองประกาศนี้ก็จะไม่ได้ย้ายตำแหน่งไม่ได้ขยายตัวเองไม่ขยับขยายตัวเองออกจากที่ที่เคยอยู่ได้จต่จิตใจ,ใจของสัตว์โลก นั่นแหละเป็นสถานที่อยู่ของกิเลสของทุกขสัตว์และสมุทัยสัตว์ออกจากนั้นก็ผิดมาเป็นรูปเป็นกายทุกเรื่องกายทั้งหมดก็เป็นสถานที่อยู่แห่งทุกข์อีกด้วยนอกจากมีอยู่ภายในจิตใจแล้วยังมาแตกขแขนงออกมามีอยู่ในร่างกายของสัตว์โลกอีกสองสัตจะกนี่แหละเป็นเจ้าครองโลกครองสงสารครองวัตจัก ให้หมุนให้สัตวโลกได้หมุนไปหมุนมาเกิดเจ็เจ็บตายอยู่ไม่รู้จักสิ้นสุดไปได้เช่นเดียวกับมดมันตายขอบดงตายไปตายมาอยู่นั้นหาทางออกไม่ได้เพราะขอบดงมันกลมที่เหลือมันก็หมุนไปหมุนมานี่มันไม่ได้หมุนออกไปไหนจากวัตจักรมันหมุนอยู่ในวัตจักรมันก็เหมือนกับกลมเกิดเจ็เจ็บตายเกิดจ็เจ็บตายต่อเมื่อได้สัจธรรม อันข้อที่ 4, สี่ถนมมกเข้ามาสถิตภายในจิตใจเข้ามาแก้ไขเข้ามาระงับเหตุการณ์เข้ามาชำระความภายในจิตใจงานละเรื่องคดีที่มีอยู่ภายในจิตใจอันเป็นเรื่องของกิเลสผิดขึ้นมาจะค่อยจางไปจางไป หนื่งสติปัญญาศรัทธาความเพียรคุณงามความดีทั้งหลายนี่แหละเป็นตัวกําจัดเป็นตัวชาระ,ะเฉพาะอย่างยิ่งคือสติปัญญาเข้ามาทํางานอยู่ในที่นี้กิเลสก็เริ่มขยับขยายไปโดยลําดับลำดับเมื่อสติปัญญามีความสามารถแจกกล้ามากน้อยเพียงไรกิเลสก็จะค่อยขยายตัวออกไปจางไปจางไปจางไปมากน้อยเพียงนั้นนี่เรียกว่ามรรคสัต ทำหน้าที่วิชรมละอธิกรทำลายวัตจักรซึ่งมีอยู่ภายในจิตของสัตว์ทํทลายหมออนรกที่มีอยู่ภายในจิตใจของสัตว์โลกให้แตกจนชิ้นเป็นอันโดยลําดับจนกระทั่งทําลายได้โดยไม่มีอะไรเหลืออยู่ภายใน,ในจิตใจใจก็เป็นใจที่บริสุทธิ์เป็นวิมุติปนิพานดุดพน้พนแล้ว จากความเป็นนักโทษในห้องขังคือวัตจักรได้แก่ความเกิดแก่เจ็บตายมืเ้เย็นเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในเรือนจาคือวัตจักรเจ้าผู้รับกองทุกข์คือนักโทษก็ได้แก่ตัวของเราได้แก่จิตของเราเนี่ยสัจธรรมคือมรรคตร์นี้เป็นเครื่องทําลายนิโรธทศรรนั้นก็คือความดับทุกข์ไปโดยลำดับอันเป็นผลมาจากมากที่มีกําลังมากน้อยนั่นเอง ทั้งสามสี่อย่างนี้ทําหน้าที่เกี่ยวโยงกันอยู่เสมอเช่นอย่างมรรกษัตร์ก็มาทํางานอยู่ภายใจิตใจกิเลสก,ก็ทํางานอยู่ภายในจิตใจทำนาจกิเลสไปได้มากน้อยกานั้นอํานาจของมกษัตริย์และนิโรธคือความดับทุกข์ก็ดับไปตามลําดับแห่งกิเลสที่ดับไปมากน้อยจนกระทั่งมรรคษัตร์มีความสามารถเต็มที่กำจัดสมุทัยสัตว์ ไม่หมดไปจากใจโดยสิ้นเชิงนิโรธคือความดับทุกข์ก็ดับอย่างสนิทไม่มีสิ่ในใดเหลือผู้นี้แลเป็นผู้พ้นแล้วจากห้องขังคือความเกิดแก่เก็บตายในวัฏสงสารอุบายวิธีที่จะให้หลุดพ้นจากวัฏจักรนี้ก็คือศาสนธรรมมีมากแปดเป็นสำคัญถ้า นอกเหนือไปจากมรรคแปดนี้แล้วไม่มีอันในที่จะรับรองว่าผู้นั้นจะพ้นทุกข์ไปได้ด้วยํำพังความคิดเดาของตัวเองหรือด้วยความอยากของตัวเองเท่านั้นสิ่งที่รับรองก็คือสัจก็คือมรรคสัสรุปแล้วก็คือคุณงามความดีทั้งหลายมีมรรคสั์เป็นสําคัญได้แกปัญญาสติเนี่เป็นเครื่องทําลายกิเลส เป็นเครื่องทําลายวัตจักรเรื่องความเกิดตายที่จะเป็นไปในการต่อไปนั้นบอกกันได้ชัดๆภายในจิตว่าหมดเชื่อแล้วอย่างมรักษัตต์ได้ทําลายตัวกงจักรหรือตัวเชื้อนี้ออกไปมากน้อยเพียงไรถ้าทําลายไปโดยสิ้นเชิงความเกิดอีกต่อไปก็หมดโดยไม่มีอะไรเหลือนี่เป็นเครื่องยืนยันอยู่ภายในจิต ของฉัดโลกด้วยกันและเป็นเครื่องยืนยันอยู่กับมัรคคือข้อปฏิบัติได้แก่สติปัญญาเป็นผู้ที่จะตัดสินสิ่งเหล่าน,นี้ลงได้เรื่องกิเลสนี้ลงได้เมื่อกิเลสละเอียดยากเพียงไรได้หมดไปจากใจแล้วนั่นแหละคือการตัดสินวัตจักรได้พ้นโทษไปแล้วโดยทินเฉย ผู้นั้นจะไม่มาตกหลุมตกตกเหนียวตกบ่อคือความเกิดแก่เสียตายรับความทุกข์ความลำบากเหมือนอย่างจัดโลกทั้งหลายที่เป็นอยู่เวลานี้และกับตัวเองซึ่งเคยเป็นเช่นเดียวกันนั้นก็เป็นอันว่าผ่านพ้นไปแล้วถพยามัจจุราชมันจะมาเอาก็ได้แต่กา,กากเมืองได้แต่ร่างกายนี้เอาเก็บนั้นปวดนี้พระพุทธเจ้าก็เจ็บบรรณาธาตุขันไม่มาขาดขันของใครแม้แต่ผู้บริสุทธิ์ท่านก็ต้องยอมรับว่าเจ็บ แต่ท่านไม่ได้เสวยความเจ็บความทุกนั้นเพราะจิตใจท่านไม่ซึมซาบท่านจะเสวยทุกข์เช่นกับสัตว์โลกได้อย่างไรการรับทราบความกระทบกระเทือนอย่างทุกนี้ท่านรับทราบแต่จะให้ท่านมีความเดือดร้อนวุ่นวายเช่นเดียวกับคนมีกิเลสทั่วไปนั้นเป็นไปไม่ได้ก็รับทราบไปกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของขันธ์ที่มันจะแสดงตัวเป็นที่หนึ่ง เวลานั้นคือการสลายนี่ท่านมีด้วยกันเราก็เป็นนักรบคนหนึ่งในสงครามคือเราเรื่องของขันที่เรารับผิดชอบมาเรื่องของจิตเราก็ทําความรอบคอบต่อขันเราอย่าไปโง่กว่าขันถ้างโง่โง่กว่าขันเราก็ยอมแบบทุกที่มันเกิดขึ้นภายในขันโดยที่ขันเขาไม่ มีความหมายเขาไม่ทราบเลยว่าเขาเป็นกข์เป็นร้อนอะไรนอกจากจิตผู้ที่โง่เขานี้เท่านั้นจะเป็นผู้ไปรับความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นภายในขันโดยหาประโยชน์อะไรไม่ได้นอกจากความปัจ,จจุบันจิตใจตนโดยถ่ายเดียวผู้ปฏิบัติธรรมจึงต้องใช้ความพินิจพิจารณามีสติปัญญาความรอบครอบในธาตุในขันเจ็บตรงไหนก็ให้ทราบว่าเจ็บพอยายยากันได้ก็เยียวยาเมื่อเยายายาไม่ได้ก็ปล่อยไปตาม ความจริงคือจะถาภูตังยานะยานรัตนังให้รู้เห็นตามเป็นจริงของมันเราก็อยู่ตามเป็นจริงของเราก็ไม่คลาาเค้ากันเราก็ไม่ต้องเป็นทุกข,ข์ขันทนไม่ไหวขันก็แตกแตกก็แตกจริงที่ไม่ใช่ขันมันยังแตกเป็นหม้อหายไตผาดต้นไม้ภูเขามันยังแตกได้ทําไมขันของคนเพียงเท่าน,นี้จะแตกไม่ได้มันเป็นกติธ,ธรรมดาเราจะห่วงห้ามมันไม่ได้เอาแตก ขอให้แตกตามหลักธรรมชาติของมันเราอย่าไปฝืนมันนี่คือว่าเรียนความรู้ตามความจริงการฝืนไม่ใช่ความจริงการฝืนนั่นแหละเป็นสิ่งที่ให้เกิดทุกข์เพราะฝืนความจริงมารู้ตามความจริงแล้วทุวกข์ที่จะเกิดขึ้นเพราะความกังวลเพราะความยึดถือมันก็ไม่มีนี่เรื่องความเกิดขึ้นมาแล้วความตายมันมีเท่ากัน ไม่ว่าจะไปยิ่งเป็นชายเป็นสัสตว์ตัวใดมีเท่ากันเป็นแต่เพียงว่าต่างกันตามวาระที่จะมาถึงของขันของาตุนั้นๆเท่านั้นไม่มีอะไรใครที่จะยิ่งหย่อนกว่ากันในเรื่องความตายเช่นเรานั่งอยู่ด้วยกันเวลานี้ความตายก็เต็มตัวอยู่ในขันนี้ด้วยกันใครจะได้เปรียบเสียเปรียบกันได้ที่ตรงไหนไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบคือเรื่องความตายถึงการแล้วก็ต้องเป็นไายเช่นเดียวกันเช่นพูุนี้ตายในวันนี้ วันนี้กับวันหน้ามันก็สืบเนื่องกันไปนี่ก็ไม่เห็นผิดแปลก,กอะไรมันก็ตายอันเดียวกันแน่เท่ากันสําคัญที่ความเฉลียวฉลาดกับความโง่นี้เท่านั้นเป็นสําคัญอย่าให้จิตทุกลังโง่ต่อขันพิจารณาให้รู้จะทุกข์ขนาดไหนให้ทราบว่าเรื่องของทุกข์มันมีอยู่ในขันนี้เท่านั้นและมีอยู่ในขณะที่จิตรับทราบกันนี้เอาจิตให้รับทราบด้วยปัญญาอย่ารับทราบด้วยความโง่เขลา แล้วจะแบกทุกข์ขึ้นทั้งทางจิตขึ้นมาอีกก็ยิ่งหนักมากยิ่งกว่าขันที่แสดงทุกข์ขึ้นมาโดยด้วยลาพังตนเองแต่มีความฉลาดขันเป็นทุกข์ก็ให้ทราเป็นทุกขก์แต่ไม่แบกความทุกข์นั้นเพราะความรู้เท่าทาน่นกันนี่คือว่านักเรียนธรรมะนักปฏิบัติธรรมะตามความจริงแห่งสัจธรรมที่พระจ้าทรงสั่งสอนไว้แล,แล้วจะไม่มีามการกระเทบกระเทือนแก่ตนจะเป็นสุขโตรูก็เป็นสุขโต ขาดขันตาไปก็เป็นสุขโตเพราะความเฉลียวฉลาด้ายเป็นสุโตโตความทุกข์นี้เป็นสนามรบกับกิเลสเปนนาให้ดีเราได้ก้าวเข้าแล้วสูส่สงครามตั้งแต่วันเกิดมาแต่เราไม่ทราบว่าเป็นสงครามเพราะเราไม่เคยต่อสู้ยอมไห้ครับ ทำลายเราตลอดมาแพ้เขาเรื่อยๆเพราะเราไม่สู้นี่หว่งเราหยอกทีนี้เราสู้ตองเห็นใครชนะกันงเรีย่านักรบไม่ใช่นักหลบอะไรเกิดขึ้นมาก็หลบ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 ซ่อนเขาก็ตามตาาไปเดียวดไปหลบไปซ่อนสู้มันจนอ้าวหาลงเวทีนี่หวนนักมวยเอกว่ะ นี่เราก็นักสู้เอกสู้ไปไม่ถอยพระพุทธเจ้าไม่ไม่สอนให้ถอยพระพุทธเจ้าเป็นหัวหน้าแนวรบอย่างเอกไม่มีใครเสมอสาวกก็เป็นเดินตามพระพุทธตามเสด็จพระพุทธเจ้านี่พุทธังสังฆัง,นงชน,นังฉามิคือผู้กล้าหารฐานไถยต่อความจริงและกล้าต่อสู้ความจริง ด้วยสติปัญญาแต่แม่กล้าวิเฉยให้เขาตีเอาต้วุ่มตูมนั่นกล้าด้วยสติปัญญามีเครื่องมืออันทันสมัยเราก็กล้าด้วยสติปัญญาศรัทธาความเป็นของเราก็ชือว่าเดินตามครูนี่เรามีหวัง,เร,งเรามีหลักใจเรามีหวังปัจจุบันก็มีหลัก นาคตก็คือใจนั่นแหละจะเป็นผู้พาไปสร้างหลักให้ใจแล้วใจสุขเสรีไปไหนอืแล้วไม่ต้องประชิดถึงเรื่องนรกสวรรค์ที่ไหนนอกจากทําความดีทาความเฉลียวฉลาดอัดเข้าไปภายในจิตใจให้เพียงพอนี่ละเป็นตัวการสําคัญที่จะไปพบไหนไหนก็ตามไม่นอกเหนือไปจากจิตัวโง่และตัวฉลาดนี้พราะตึงสร้างความฉลาดให้จิต เมื่อจิตมีความฉลาดแล้วอยู่ไหนก็ฉลาดปัจจุบันนี้ก็ฉลาด